สร้างวจีกรรมดีเป็นพลังชีวิตที่ดีนะครับใน อี พี สอง ในข้อที่หกนะครับ คือคำพูดคำว่ารัก รักเป็นคำพูดที่เวลาที่เราพูดมันจะช่วยส่งพลังกายพลังใจให้กับบุคคลรอบข้าง และโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับ พยายามพูดเอาไว้นะครับ แต่ทุกครั้งที่เราพูดคำว่ารักต้องพูดออกมาด้วยความจริงใจเท่านั้นนะครับ เจ็ด คำพูดที่เราต้องพูดอยู่อย่างสม่ำเสมอคือเราทำได้นะครับ ก่อนที่เราจะพูดคำว่าเราทำได้นั้น เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวในตนเราก่อนนะครับ ว่าเราต้องทำได้ในสิ่งนั้นๆที่เรากำลังจะทำ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเชื่อใจตัวเราเองว่าเราทำได้เนี่ย มันจะมีพลังขับเคลื่อน มีแรงผลักดัน ให้เราทำสิ่งนั้นๆ จนสำเร็จออกมาได้ด้วยดีนะครับ แปด คำพูดที่เราต้องพูดนะครับ ในบางครั้งที่เราต้องพูดบ้างคือการขอเวลาหน่อย บางครั้งในชีวิตของเราเนี่ยนะครับบางครั้งเรามีเรื่องบางเรื่องที่เราทำเสร็จช้านะครับ หรือไม่ตรงตามกำหนดเวลานะครับ การพูดขอเวลาเนี่ยไม่ใช่พูดเพื่อขอผัดวันประกันพรุ่งเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการพูดเพื่อเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นดีกว่าเราไม่ได้พูดนะครับ แต่ทำไมครับต้องไม่พูดบ่อยจนเกินไปนะครับ เก้า คำพูดที่เราควรพูดอีกหนึ่งคำคืออะไรครับ รบกวนหน่อยนะครับ พูดเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระหน้าที่ในบางสิ่งบางอย่างที่ทำไมที่เราทำอยู่นะครับ จะพูดเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆเท่านั้นนะครับ เราถึงจะพูดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการความช่วยเหลือแล้วนะครับ เราจะพูดเพื่ออะไรครับ เพื่อแบ่งเบาภาระหน้าที่บางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จลุล่วงเท่านั้นเองนะครับ สิบ นะครับ คำพูดคำว่าขอบคุณเป็นคำพูดที่สำคัญนะครับ คำพูดที่น่าฟังที่สุดนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าดูดีมีอบอุ่นมีสิ่งที่ดีน่าคบหาและเป็นนักเมตตาเนี่ย ด่านหน้าเลยคือคำพูดว่าขอบคุณนะครับ เวลาที่เราเข้าสังคมก็ดีนะครับ ไปเจอบุคคลอื่นๆก็ดี เราพูดคำว่าขอบคุณเนี่ยนะครับ เมื่อคนที่เขาได้ยินได้ฟังคำพูดของเราเนี่ย เขาจะรู้สึกได้เลยว่าเขากำลังมีอะไรดีๆในตัวเราเองนะครับ เขากำลังได้ทำอะไรในสิ่งที่ดีๆในชีวิต ชีวิตของเขาดูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยเมื่อไหร่ที่เราพูดคำว่าขอบคุณ ลองไปพูดดูนะครับ กับบุคคลรอบข้างกับบุคคลอื่นๆนะครับ พูดด้วยความเต็มใจและจริงใจนะครับ มันเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ โชคดีมีความสุขครับ